ผู้ชมคะตอนนี้เปิดประเทศเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ การสร้างเสริมรายได้เป็นเรื่องสำคัญค่ะ มีโครงการหนึ่งที่น่าสนใจคือโครงการช่างผมอุ่นใจ by พมให้ผมนั้นได้พลิกชีวิตคุณ เขาจะทำการช่วยพัฒนาทักษะ แล้วก็สามารถทำให้คุณสามารถไปเป็นช่างตัดผมเสริมรายได้ให้กับตัวเองได้ ไปติดตามรายละเอียดเรื่องนี้กันค่ะ
นางจินตนาจันทร์บำรุงอธิบดีกรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัวเข้าร่วมงานแถลงข่าวโครงการช่างผมอุ่นใจ by พม.ให้ผมพลิกชีวิตคุณที่ได้บูรณาการความร่วมมือระหว่างหน่วยงานได้แก่กรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัวกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพองค์การมหาชนสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์สมาคมวิชาชีพช่างทำผมไทยกรมอนามัยกรมพัฒนาฝีมือแรงงานและกลุ่มบ้านหน้าพระลานโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อมุ่งเน้นการยกระดับและปรับเปลี่ยนทักษะให้กับประชาชนผู้ที่สนใจเข้าสู่อาชีพและผู้ที่อยู่ในแวดวงอาชีพช่างตัดแต่งและดูแลทรงผมเพื่อช่วยลดความเหลื่อมล้ำในภาวะการเกิดโรคระบาดและวิกฤตเศรษฐกิจของประเทศผ่านการระดมทรัพยากรเพื่อเพิ่มช่องทางโอกาสเข้าถึงองค์ความรู้และทักษะที่จำเป็นสำหรับการเป็นช่างผมมืออาชีพอย่างมีมาตรฐานมีสมรรถนะทั้งในด้านอาชีพช่างผมรวมถึงการต่อยอดการเป็นผู้ประกอบการอย่างครบวงจร โดยมีนายจุติไกรฤกษ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เป็นประธานการแถลงข่าวพร้อมด้วยนางสาวสุนีศรีสง่าตระกูลเลิศรองอธิบดีกรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัวนางรุ่งทิวาสุดแดนรองอธิบดีกรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัวผู้บริหารข้าราชการและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมในการแถลงข่าวดังกล่าวค่ะ